เป็นวัณโรคทับต่อมน้ำเหลืองคิดว่าตัวเองไม่น่าจะรอด
จากปากตัวจริงกลับมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ปิงปิงจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับดาราท่านไหนเกี่ยวกับเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลัง มีทั้งเรื่องจริง เรื่องดราม่าเรื่องราวชีวิตต่างๆ ของเขาเหล่านั้นจะเป็นใครอย่างนั้นนะคะ ต้องไปฟังจากปากตัวจริงกันเลยค่ะ สองค่ะ
สวัสดีครับทีนะครับจากปากตัวจริงครับ
ค่ะพี่ธีคะก่อนอื่นนะคะต้องถามค่ะเรื่องราวก่อนที่จะป่วยแล้วล้มป่วยแล้วเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็จากป่วยนะครับก็ตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยก็หายจากวงการบันเทิงไปสัก2ปีกว่าครับก็ไปอยู่กับคุณแม่คุณแม่ไม่ค่อยสบายก็เลยอย่าไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็พอไปอยู่ต่างจังหวัดได้สักพักหนึ่งสัก2ปีแล้วก็ไปทำงานประจำแล้วก็ขายของตามตลาดนัดอย่างเงี้ยครับผมเสร็จแล้วก็ล้มป่วยลงเนื่องจากว่าทำงานไม่ได้พักผ่อนนะฮะก็คือว่าทำงานตั้งแต่8โมงเช้าจนเลิกงาน5โมงครึ่งแล้วก็ไปขายของต่อจน4ทุ่มอยู่อย่างนี้ประมาณครึ่งปีร่างกายก็เลยล้มป่วยลงครับผมแล้วก็นั่นแหละฮะเป็นเหตุที่มาก็คือว่าป่วยหนักจนล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาล
อาการตอนนั้นคิดว่าตัวเองแบบถึงกับไม่รอดเลยไหมครับพี่
คิดว่าตัวเองไม่น่าจะรอดครับผมแต่ว่าก็เลยแบบคือด้วยความที่เราดื้อด้วยไม่ยอมไปหาหมอแต่พอได้ไปหาหมอแล้วหมอก็บอกว่าอ้าวจริงๆแล้วคุณเป็นอะไรที่ไม่น่ากลัวเลยก็เป็นวัณโรคทับต่อมน้ำเหลืองซึ่งวัณโรคทั่วไปเนี่ยถ้าไอจามที่ปอดเนี่ยออกมาเนี่ยมันก็จะติดแต่ของที่เป็นที่ต่อมน้ำเหลืองอยู่ข้างในมันก็เลยไม่ติดครับผมก็กินยาอยู่สักพักหนึ่งก็หายครับผม
ขอย้อนถึงเรื่องปมดราม่านิดนึงค่ะพี่เรื่องราวการรับบริจาคเงินการเอาเงินไปทำอะไรยังไง
ครับ
อธิบายนิดนึงค่ะพี่
ครับก็ อย่างที่ทีบอกไปตอนแถลงข่าวใหญ่นะครับว่าไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรเลยนอกจากซื้อบ้านหนึ่งหลังให้กับ อยู่กับคุณแม่อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตที่ผ่านมานะครับก็ เนื่องจาก ภาครัฐดูแลดีมากเลยนะครับเรื่องของประกันสังคมดูแลดีมากก็ทำให้ทีเนี่ยหาหมอโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแต่ว่าที่จะใช้เงินไปกับการซื้อยาบำรุงให้คุณแม่บำรุงตับไตหัวใจม้ามปอดคุณแม่เป็นโรคเบาหวานความดันแล้วก็เกาต์ก็ซื้อยาบำรุงนะครับพวกถั่งเช่าพวกเห็ดหลินจืออะไรอย่างเงี้ยครับผมมาทานเองก็ดูแลตับไตหัวใจม้ามปอดแล้วก็ดูแลคุณแม่ด้วยเพราะคุณแม่เป็นเบาหวานความดันเกาต์แล้วก็ปลายประสาทอักเสบครับ
บนเส้นทางของชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะคะ ไม่รอช้าค่ะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ คนก็ยังไม่วายดราม่าพี่แบบว่าโยงไปเลยเอมมี่ที่แบบว่าออกมาโพสต์ช่วยเหลือพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆแล้วเคลียร์ประเด็นไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับหลายๆช่องทางกับพี่ๆสื่อนะครับว่าน้องเองก็ยังเป็นคนที่มีบุญคุณกับพี่ทีเสมอนะครับที่ทุกวันนี้ทีก็ยังรำลึกถึงบุญคุณของน้องอยู่ครับผมก็ยังไงต่างเราตอนนี้ต่างคนต่างมีหน้าที่แล้วก็น้องก็มีหน้าที่การงานที่ดีทีก็ได้กลับมาทำงานบันเทิงที่รักก็ต้องขอขอบคุณน้องอีกทีหนึ่งแล้วก็ขอบคุณประชาชนคนไทยทั่วประเทศเลยนะครับที่ดูแลเอาใจใส่แล้วก็เมตตาทีรวมทั้งพี่ๆในวงการบันเทิงด้วยที่ให้งานให้โอกาสทีได้กลับมาทำงานที่รักอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วการดูแลรักษาตัวเองตอนนี้ถือว่าอยู่ใน step ไหนแล้วครับพี่ที
อยู่ใน step ถ้าสมมุติว่า 100% ตอนนี้ 95% แล้วก็ตับไตหัวใจม้ามปอดของทีสะอาด คุณหมอบอกว่ากินยาแล้วแบบมันเคลียร์ทุกอย่างในปอดในตับสิ่งที่สกปรกสิ่งที่ไม่ดีออกไปหมดแล้วครับ
มันจะมีกลับมา 100% ไหมครับพี่แบบว่าไง
คุณหมอจะขอกินยาอีกเดือนเดียวอีก3เดือนอีกโดสหนึ่ง3เดือนก็คือถ้า3เดือนนี้เอ็กซเรย์ใหญ่ทั้งหมด เราไม่มีเชื้อวัณโรคแล้วก็หายก็ใช้ชีวิตตามปกติครับผมก็ออกกำลังกายกินอาหารที่เป็นประโยชน์ ก็สุดท้ายนี้ทีก็ขอบพระคุณมากสำหรับโอกาสในการให้ชีวิตใหม่กับทีและแม่ทีกับจะไม่คุณเลยไม่ว่าพี่น้องประชาชนในบ้านเราจะเดือดร้อนอย่างเช่นชาวจังหวัดแพร่ทีก็พาน้องๆไปมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็ถ้าจะเห็นในเฟซต่างๆพี่ๆนักข่าวพี่ๆสื่อก็จะเอามาลงว่าทีได้ไปช่วยตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นช่วงโควิดทีก็ไปเอาของไปมอบให้กับโรงพยาบาลรามาที่ปากน้ำก็รู้สึกว่าเป็นกำลังเล็กๆส่วนน้อยได้ตอบแทนกลับคืนสู่สังคมบ้างก็ดีก็รู้สึกดีใจสุดท้ายก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
น่าเสียดายจังเลยค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะกับจากปากตัวจริงเรื่องราวของเราบรรดาซุปตาดารามากมายเลยทีเดียวที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันแต่สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวของชีวิตดาราท่านไหนนะคะต้องไปฟังจากปากเจ้าตัวกันแต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะกลับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์